คาถาธรรมบทภาคห้า เรื่องพราหมณ์ชื่อจูเลกสาฎก อภิฏฐะเรถะกัลยาเณ ปาปาจิตตังนิวารเย ทันทังหิกะระโตปุญญัง ปาปะสมิงระมตีมโนติ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากความชั่ว เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป เรื่องพระเสยยสกเถระ ปาปัญเจปุริโสกะยิรา นะนังกะยิราปุนัปปุนัง นะตัมหิฉันทัง กะยิราถะ ทุกโขปาปัสสะอุจโยติ ถ้าบุรุษพึงทำบาปไซร้ ไม่ควรทำบาปนั้นบ่อยๆ ไม่ควรทำความพอใจในบาปนั้น เพราะว่าความสั่งสมบาปเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เรื่องนางราชเทวธิดา ปุญญัญเจปุริโสกะยิรา กะยิราเถนัง ปุนัปปุนัง ตัมหิฉันทังกะยิราถะ สุโขปุญญัสสะอุจโยติ ถ้าบุรุษพึงทำบุญไซร้ พึงทำบุญนั้นบ่อยๆ พึงทำความพอใจในบุญนั้น เพราะว่าความสั่งสมบุญทำให้เกิดสุข
เรื่องอนาถปิณฑิกเศรษฐี ปาโปปิ ปัสสตี ภัทรัง ยาวะปาปังนะปัจจติ ยะทาจะปัจจตีปาปัง อัฏฐปาปานิปัสสติ ภัทโรปิปัสสตีปาปัง ยาวะภัทรังนะปัจจติ ยะทาจะปัจจตีภัทรัง อัฏฐภัทรานิปัสสตีติ แม้คนผู้ทำบาปย่อมเห็นบาปว่าดี ตลอดกาลที่บาปยังไม่ผลิผล แต่เมื่อใดบาปผลิผล เมื่อนั้นเขาย่อมเห็นบาปว่าชั่ว ฝ่ายคนทำกรรมดีย่อมเห็นกรรมดีว่าชั่ว ตลอดกาลที่กรรมดียังไม่ผลิผล แต่เมื่อใดกรรมดีผลิผล เมื่อนั้นเขาย่อมเห็นกรรมดีว่าดี เรื่องภิกษุไม่ถนอมบริขาร มาวะมัญเยถะ ปาปัสสะ นะมัตตังอาคมิสสติ อุทะพินทุนิปเตนะ อุทะกุมโภปิปูรติ ปูรติพาโลปาปัสสะ โถกังโถกังปิอาจินันติ บุคคลไม่ควรดูหมิ่นบาปว่าบาปมีประมาณน้อย จักไม่มาถึง แม้หม้อน้ำยังเต็มด้วยหยาดน้ำที่ตกลงทีละหยาดได้ฉันใด ชนพาลเมื่อสั่งสมบาปแม้ทีละน้อยทีละน้อย ย่อมเต็มด้วยบาปได้ฉันนั้น เรื่องเศรษฐีชื่อพิลาลปะทะกะ มาวะมัญเยถะปุญญัสสะ นะมัตตังอาคมิสสติ อุทะพินทุนิปาเตนะ อุทะกุมโภปิปูรติ ปูรติธีโรปุญญัสสะ โถกังโถกังปิอาจินันติ บุคคลไม่ควรดูหมิ่นบุญว่านิดหน่อย จักไม่มาถึง แม้หม้อน้ำยังเต็มด้วยหยาดน้ำที่ตกลงมาทีละหยาดทีละหยาดได้ฉันใด ธีรชน ชนผู้มีปัญญาสั่งสมบุญแม้ทีละน้อยทีละน้อย ย่อมเต็มด้วยบุญได้ฉันนั้น เรื่องมหาธนวานิช วานิโชวะภยังมัคคัง อัปปะสัทโถมหัทธโน วิสัง ชีวิตุกาโมวะ ปาปานิปริวัชเยติ บุคคลพึงเว้นกรรมชั่วทั้งหลายเสีย เหมือนพ่อค้ามีทรัพย์มาก มีพวกน้อย เว้นทางอันพึงกลัว และเหมือนผู้ต้องการจะเป็นอยู่ เว้นยาพิษเสียฉะนั้น เรื่องนายพรานกุกะกุตมิตร ปานิมหิเจวโนนาสสะ หะเรยะปานินาวิสัง นาพนังวิสมันเวติ นัตถิปาปังอะกุพโตติ ถ้าแผลไม่พึงมีในฝ่ามือไซร้ บุคคลพึงนำยาพิษไปด้วยฝ่ามือได้ เพราะยาพิษย่อมไม่ซึมเข้าไปสู่ฝ่ามือที่ไม่มีแผลฉันใด บาปย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่ทำอยู่ฉันนั้น ปุพเพวะสันนิวาเสนะ ปัจจุปปันนะหิเตนะวา เอวันตังชายเตเปมัง อุปลังวะยะโถทะเกติ ความรักนั้นย่อมเกิดเพราะอาศัยเหตุสอง ประการอย่างนี้ คือ เพราะการอยู่ร่วมกันในกาลก่อนหนึ่ง เพราะการเกื้อกูลกันในปัจจุบันหนึ่ง ดุจดอกบัวเกิดในน้ำเพราะอาศัยเปลือกตมและน้ำ ฉะนั้น เรื่องนายพรานสุนัขชื่อโกกะ โย อัปปทุฏฐัสสะ นะรัสสะ ทุสสติ สุทธัสสะ โปสสสะ อนังคณัสสะ ตเมวะพาลัง ปัจเจติปาปัง สุขุโม ระโช ปติวาตังวะ ขิตโตติ ผู้ใดประทุษร้ายต่อนรชนผู้ไม่ประทุษร้าย ผู้บริสุทธิ์ไม่มีกิเลสดุจเนิน บาปย่อมกลับถึงผู้นั้นซึ่งเป็นคนพาลนั่นเอง เหมือนธุลีอันละเอียดที่เขาซัดทวนลมไปฉะนั้น เรื่องพระติสสะเถระผู้เข้าถึงสกุลนายช่างแก้ว ปัจจติ มุนิโน ภัตตัง โถกังโถกังกุเลกุเล ปิณฑิกายะจาริสสามิ อัตถิชังคะพลังมะมาติ ภัตในทุกสกุล สกุลละนิดหน่อยอันเขาหุงไว้เพื่อมุนี เราจักเที่ยวไปด้วยปลีแข้ง กำลังแข้งของเรายังมีอยู่ คัพภะเมเก อุปปัชชันติ นิรยังปาปะกัมมิโน สักขังสุคะติโน ยันติ ปะรินิพพันติ อนาสวาติ ชนทั้งหลายบางพวกย่อมเข้าถึงครรภ์ ผู้มีกรรมลามกย่อมเข้าถึงนรก ผู้มีกรรมเป็นเหตุแห่งสุคติย่อมไปสวรรค์ ผู้ไม่มีอาสวะย่อมปรินิพพาน เรื่องชนสามคน นะอันตะลิกเขนะสมุททมัชเช นะปัพพะตานังวิวะรังปวิสสะ นะวิชะเตโส ชะคะติปปะเทโส ยัตรัตถิโต มุจเจยยะ ปาปะกัมมาติ คนที่ทำกรรมชั่วไว้หนีไปแล้วในอากาศก็ไม่พึงพ้นจากความชั่วได้ หนีไปในท่ามกลางมหาสมุทรก็ไม่พึงพ้นจากกรรมชั่วได้ หนีเข้าไปสู่ซอกแห่งภูเขา ก็ไม่พึงพ้นจากกรรมชั่วได้ เพราะเขาอยู่แล้วในประเทศแห่งแผ่นดินใด พึงพ้นจากกรรมชั่วได้ประเทศแห่งแผ่นดินนั้นหามีอยู่ไม่ เรื่องสุปปพุทธศากยะ นะอันตะลิกเขนะสมุททมัชเช นะปัพพะตานังวิวะรังปวิสสะ นะวิชะเตโส ชะคะติปปะเทโส ยัตรัตถิตัง นะปะสะเหยยะ ปัจจูติ บุคคลจงนั่งอยู่ในกลางหาว เข้าไปสู่ท่ามกลางสมุทร เข้าไปสู่ซอกเขา ก็ไม่พ้นประเทศคือแผ่นดิน ที่ความตายไม่พึงครอบงำผู้สถิตอยู่ย่อมไม่มี เรื่องภิกษุฉัพพัคคีย์ สัพเพ ตะสันติ ทัณฑัสสะ สัพเพ ภายันติ มัจจุโน อัตตานัง อุปมัง กัตวา นะหะเนยยะ นะฆาตะเยติ สัตว์ทั้งหมดย่อมหวาดหวั่นต่ออาชญา สัตว์ทั้งหมดย่อมกลัวต่อความตาย บุคคลทำตนให้เป็นอุปมาแล้วไม่ควรฆ่าเอง ไม่ควรใช้ให้ฆ่าผู้อื่น สัพเพ ตะสันติ ทัณฑัสสะ สัพเพสัง ชีวิตัง ปิยัง อัตตานัง อุปมัง กัตวา นะหะเนยยะ นะฆาตะเยติ สัตว์ทั้งหมดย่อมหวาดหวั่นต่ออาชญา ชีวิตย่อมเป็นที่รักของสัตว์ทั้งหมด บุคคลทำตนให้เป็นอุปมาแล้วไม่ควรฆ่าเองไม่ควรใช้ให้ฆ่า เรื่องเด็กหลายคน สุขกามานิ ภูตานิ โย ทันเดนะ วิหิงสติ อัตโน สุขเมสาโน เปจจะโส นะละภเต สุขัง สุขกามานิ ภูตานิ โยทันเดนะ นะหิงสติ อัตโน สุขเมสาโน เปจจะโส ละภเต สุขันติ สัตว์ผู้เกิดแล้วทั้งหลายเป็นผู้ใคร่สุข บุคคลใดแสวงหาสุขเพื่อตน แต่เบียดเบียนสัตว์อื่นด้วยท่อนไม้ บุคคลนั้นละไปแล้วย่อมไม่ได้สุข สัตว์ผู้เกิดแล้วทั้งหลายเป็นผู้ใคร่สุข บุคคลใดแสวงหาสุขเพื่อตนไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยท่อนไม้ บุคคลนั้นละไปแล้วย่อมได้สุข เรื่องพระโกณฑทานเถระ มาโวจะ ภรุสังกัญจิ วุตตาปฏิวเทยยุตัง ทุกขาหิสารัมภกถา ปฏิทันตา ผุเสยยุตัง สเจเนเรสิอัตตานัง กังโสอุปหโต ยถา เอสะปัตโตสินิพพานัง สารัมโภเตนะวิชชตีติ เธออย่าได้กล่าวคำหยาบกะใครๆ ชนเหล่าอื่นถูกเธอว่าแล้วจะพึงว่าตอบเธอ เพราะการกล่าวแข่งขันกันให้เกิดทุกข์ อาชญาตอบพึงถูกต้องเธอ ผิว่าเธออาจยังตนไม่ให้หวั่นไหวได้ ดังกังสดาลที่ถูกกำจัดแล้วไซร้ เธอนั่นย่อมเป็นผู้บรรลุพระนิพพาน การกล่าวแข่งขันกันย่อมไม่มีแก่เธอ เรื่องอุโบสถกรรม ยถาทันเดนะโคปาโล คาโวปาเชติโคจรัง เอวังชราจะมัจจุจะ อายุงปาเชนติปานินันติ นายโคบาลย่อมต้อนโคทั้งหลายไปสู่ที่หากินด้วยท่อนไม้ฉันใด ชราและมัจจุย่อมต้อนอายุของสัตว์ทั้งหลายไปฉะนั้น เรื่องอชคระเปรต อัฏฐปาปานิกัมมานิ การังพาโลนะพุชติ เสหิกัมเมหิทุมเมโท อักขิทันโทวะตัปปตีติ อันคนพาลทำกรรมทั้งหลายอันลามกอยู่ย่อมไม่รู้สึก บุคคลมีปัญญาทรามย่อมเดือดร้อนดุจถูกไฟไหม้เพราะกรรมของตนเอง เรื่องพระมหาโมคคัลลานเถระ โยทันเดนะอะทันเดสุ อัปปทุตเถสุทุสติ ทะสันนะมัญญตรัง ฐานัง ขิปปะเมวะนิคัจฉติ เวทนังพรุสังชานิง สรีรัสสวะเพทะนัง คารุกังวาปิอาพาทัง จิตตักเขปังวปาปุเน ราชโตวาอุปสักขัง อัพภคานังวทารุณัง ปริขยังวยาตีนัง โภคานังวปพังคุนัง อัทวาสะอะคารานิ อักขิทหติปาวโก กายสาเพทาทุปปัญโย เนรยังโสอุปปัชชตีติ ผู้ใดประทุษร้ายในท่านผู้ไม่ประทุษร้ายทั้งหลาย ผู้ไม่มีอาชญาด้วยอาชญา ย่อมถึงฐานะสิบอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง พลันทีเดียว คือถึงเวทนากล้าหนึ่ง ถึงความเสื่อมทรัพย์หนึ่ง ความสลายแห่งสรีระหนึ่ง อาพาธหนักหนึ่ง ความฟุ้งซ่านแห่งจิตหนึ่ง ความขัดข้องแต่พระราชาหนึ่ง การถูกกล่าวตู่อย่างร้ายแรงหนึ่ง ความย่อยยับแห่งเครือญาติหนึ่ง ความเสียหายแห่งโภคะทั้งหลายหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งไฟป่าย่อมไหม้เรือนของเขา ผู้นั้นมีปัญญาทรามเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงนรก เรื่องภิกษุผู้มีภัณฑะมาก หิริโอตตัปปะสัมปันนา สุขธัมมสมาหิตา สันโตสัปปุริสาโลเก เทวธัมมาติวุจจเรติ นักปราชญ์เรียกคนผู้ถึงพร้อมด้วยหิริและโอตตัปปะ ตั้งมั่นดีแล้วในธรรมขาว เป็นผู้สงบ เป็นสัตบุรุษในโลก นะนักขจริยานะชะตานะปังกา นานาสกา ตันดิละสายิกาวา ระโชชัลลัง อุกุติกัปปะทานัง โสเทนติมัจจัง อวิตินนะกังขันติ การประพฤติเป็นคนเปลือยก็ทำสัตว์ให้บริสุทธิ์ไม่ได้ การเกล้าชฎาก็ไม่ได้ การนอนเหนือเปลือกตมก็ไม่ได้ การไม่กินข้าวก็ดี การนอนบนแผ่นดินก็ดี ความเป็นผู้มีกายหมักหมมด้วยธุลีก็ดี ความเพียรด้วยการนั่งกระหยงก็ดี แต่ละอย่าง หาทำสัตว์ผู้ยังไม่ล่วงสงสัยให้บริสุทธิ์ ได้ไม่ เรื่อง สันตติมหาอมาตย์ ยังปุพเพตังวิโสเสหิ ปัจฉาเตมาหุกินจะนัง มัชเชจะโนคะเหสสสิ อุปสันโตจาริสสีติ กิเลสเครื่องกังวลใดมี ในกาลก่อน เธอจงยังกิเลสเป็นเครื่องกังวลนั้นให้เหือดแห้งไป กิเลสเครื่องกังวลจงอย่ามีแก่เธอในภายหลัง ถ้าเธอจักไม่ยึดถือขันธ์ในท่ามกลาง จักเป็นผู้สงบระงับเที่ยวไป อลังกโตเจปิ สมัญจะเรยะ สันโตทันโต นิยโตพรหมจารี สัพเพสุภูเตสุนิทายะทันดัง โสพรามโนโสสมโนสะภิกขูติ แม้ถ้าบุคคลประดับแล้วพึงประพฤติสม่ำเสมอเป็นผู้สงบฝึกแล้วเที่ยงธรรม มีปกติประพฤติประเสริฐวางเสียซึ่งอาชญาในสัตว์ทุกจำพวกบุคคลนั้นเป็นพราหมณ์ เป็นสมณะเป็นภิกษุ เรื่องพระปิโลติกะเถระ หิรินิเสโทปุริโส โกจิโลกะสมิ วิชติ โยนิทังอปโพเทติ อัสโสภัทโรกสามิวะ อัสโสยถาภัทโรกสานิวิโถ อาตาปิโนสังเวคิโนภวาทะ สัทธายะสีเลนะจะวีริเยนะจะ สมาธินาธัมมวินิจฉเยนะจะ สัมปันนวิชาจารณาปฏิสตา ปหัสสะทะ ทุกขมิทังอนัปปกันติ บุคคลผู้ห้ามอกุศลวิตกด้วยหิริได้ น้อยคนจะมีในโลก บุคคลใดกำจัดความหลับตื่นอยู่ เหมือนม้าดีหลบแส้ไม่ให้ถูกตน บุคคลนั้นหาได้ยาก ท่านทั้งหลายจงมีความเพียร มีความสลดใจเหมือนม้าดี ถูกเขาตีด้วยแส้แล้วมีความบากบั่นฉะนั้น ท่านทั้งหลายเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาศีลวิริยะสมาธิและด้วยคุณเครื่องวินิจฉัยธรรม มีวิชชาและจรณะถึงพร้อม มีสติมั่นคง จักละทุกข์อันมีประมาณไม่น้อยนี้ได้ เรื่องสุขสามเณร อิจฉิตังปัตถิตังตุยหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนัสระโสยะถา อิจฉิตังปัตถิตังตุยหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา มณิโชติระโสยถาติ สิ่งที่ท่านมุ่งหมายแล้วจงสำเร็จพลันทีเดียว ความดำริทั้งปวงจงเต็มเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ สิ่งที่ท่านมุ่งหมายแล้วจงสำเร็จพลันทีเดียว ความดำริทั้งปวงจงเต็มเหมือนมณีโชติรสฉะนั้น อุทกังหินะยันติเนติกา อุสุการานะมะยันติเตชะนัง ทารุงนะมะยันติตัชชกา อัตตานังทะมะยันติสุภตาติ ก็อันคนไขน้ำทั้งหลายย่อมไขน้ำ ช่างศรทั้งหลายย่อมดัดศร ช่างถากทั้งหลายย่อมถากไม้ ผู้สอนง่ายทั้งหลายย่อมฝึกตน เรื่องหญิงสหายของนางวิสาขา โกนุหาโสกิมานันโท นิจจังปัจฉลิเตสติ อันธการเรนะ โอนัตถา ปทีปังนะคะเวสถาติ เมื่อโลกสันนิวาตอันไฟลุกโพลงอยู่เป็นนิจ พวกเธอยังจะร่าเริงบันเทิงอะไรกันหนอ เธอทั้งหลายอันความมืดปกคลุมแล้ว ทำไมจึงไม่แสวงหาประทีปเล่า เรื่องนางสิริมา อักโกเทนะชิเนโกธัง อสาทุงสาธุนาชิเน ชิเนกะทะริยังทาเนนะ สัจเจนาลิกะวาทินันติ พึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี พึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ปัน พึงชนะคนพูดพล่อยๆด้วยคำจริง ปัสสะจิตตะกตังพิมพัง อรุกายัง สมุสสิตัง อาตุรัง พหุสังกัปปัง ยัสสะนัตถิทุวัง ฐิตีติ เธอจงดูอัตภาพที่ไม่มีความยั่งยืนและความมั่นคงอันกรรมทำให้วิจิตรแล้วมีกายเป็นแผลอันกระดูกสามร้อยท่อนยกขึ้นแล้ว อันอาดูรที่มหาชนครุ่นคิดแล้วโดยมาก เรื่องพระอุตตราเถรี ปริชินนมิทังรูปัง โรคะนิฏฐังปภังคุนัง พิชฌติ ปูติ สันเทโห มะระณันตัง หิชีวิตันติ รูปนี้แก่งอมแล้วเป็นรังของโรคเปื่อยพัง กายของตนเป็นของเน่าจักแตกเพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุด เรื่องพระอธิมานิกะภิกษุ ยานีมานิ อปัฏฐานิ อลาภูเนวะสารเท กาโปตกานิอัฏฐีนิ ตานิทิสวานะการะตีติ กระดูกเหล่านี้ใดอันเขาทิ้งเกลื่อนกลาดดุจน้ำเต้า ในสารทกาล มีสีเหมือนนกพิราบ ความยินดีอะไรเล่าจักมีเพราะเห็นกระดูกเหล่านั้น เรื่องพระนางรูปนันทาเถรี อาตุรังอสุจิงปูติง ปัสสะนันเทสมุสสยัง อุคะรันตังปัคคะรันตัง พาลานังอภิปัตถิตัง ยะถาอิทังตถาเอตัง ยะถาเอตังตถาอิทัง ธาตุโยสุญญโตปัสสะ มาโลกังปุนะราคะมิ ภะเวฉันทัง วิราเชตวา อุปสันตาจาริสสีติ นันทา เธอจงดูกายอันกรรมยกขึ้น อันอาดูรไม่สะอาดเปื่อยเน่าไหลออกอยู่ข้างบน ไหลออกอยู่ข้างล่างที่พาลชนทั้งหลายปรารถนากันนัก สรีระของเธอนี้ฉันใด สรีระของหญิงนั่นก็ฉันนั้น สรีระของหญิงนั่นฉันใด สรีระของเธอก็ฉันนั้น เธอจงเห็นธาตุทั้งหลายโดยความเป็นของสูญ อย่ากลับมาสู่โลกนี้อีก เธอคลี่คลายความพอใจในภพเสียแล้ว จักเป็นอุปสันตบุคคลเที่ยวไป อัฐีนัง นครังกตัง มังสโลหิตะเลปนัง ยัตถะชราจะมัจจุจะ มาโนมัคโข จะโอหิโตติ สรีระอันกรรมทำให้เป็นนครแห่งกระดูกทั้งหลาย ฉาบด้วยเนื้อและโลหิต เป็นที่ตั้งลงแห่งชรามรณะมานะและมัคคะ เรื่องพระนางมัลลิกาเทวี ชีรันติเวราชรถาสุจิตตา อโถสรีรัมปิชรังอุเปติ สตัญจะธัมโมนะชรังอุเปติ สันโตหะเวสัพพิปะเวทะยันตีติ ราชรถที่วิจิตรดียังคร่ำคร่าได้แล อันหนึ่งถึงสรีระก็ย่อมถึงความคร่ำคร่า ธรรมของสัตบุรุษหาเข้าถึงความคร่ำคร่าไม่ สัตบุรุษทั้งหลายแลย่อมปราศัยกับด้วยสัตบุรุษ เรื่องพระโลลุทายีเถระ ทเวเมโคนามหาราชะ เยหิเขตังกสามะเส เตสุเอโกมะโตเทวะ ทุติยังเทหิขัตติยาติ ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้า โคสำหรับไถนาของข้าพระพุทธเจ้าสองตัว ในโคสองตัวนั้นตัวหนึ่งล้มเสียแล้ว ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทผู้เทพขัตติยราช ขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานตัวที่สองเถิด ทเวเมโคนามหาราชะ เยหิเขตังกสามะเส เตสุเอโกมะโตเทวะ ทุติยังคันหะขัตติยาติ ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้า โคสำหรับไถนาของข้าพระพุทธเจ้าสองตัว ในโคสองตัวนั้นตัวหนึ่งล้มเสียแล้ว ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ผู้เทพขัตติยราช ขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จงโปรดเกล้าเอาตัวที่สองไปเสีย อัปปัสสุตายังปุริโส ภลิภัทโทวะชีรติ มังสานิตัสสะวัฏทันติ ปัญญาตัสสะนะวัฏตีติ คนมีสุตะน้อยนี้ย่อมแก่เหมือนโคถึก เนื้อของเขาย่อมเจริญแต่ปัญญาของเขาหาเจริญไม่ เรื่องปฐมโพธิกาล อเนกชาติสังสารัง สันทาวิสสัง อนิพพิสัง คะหะการังคะเวสันโต ทุกขาชาติปุณปุนัง คะหะการกะทิโถสิ ปุณเคหังนะกาหะสิ สัพพาเต ผาสุกาภัคคา คะหะกูตัง วิสังขตัง วิสังขารคตังจิตตัง ตัณหานัง ขยมัชฌคาติ เราแสวงหาช่างผู้ทำเรือน เมื่อไม่ประสบจึงได้ท่องเที่ยวไปสู่สงสารมีชาติเป็นอเนก ความเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ แน่ะนายช่างผู้ทำเรือน เราพบท่านแล้วท่านจะทำเรือนอีกไม่ได้ ซี่โครงทุกซี่ของท่านเราหักเสียแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว จิตของเราถึงธรรมปราศจากเครื่องปรุงแล้ว เพราะเราบรรลุธรรมที่สิ้นตัณหาแล้ว เรื่องบุตรเศรษฐีมีทรัพย์มาก อจริตวาพรหมจริยัง อลัทธาโยภเนทนัง ชินโกฏจาวะชายันติ ขีณมัชเฉวะปัลละเล อจริตวาพรหมจริยัง อลัทธาโยภเนทนัง เสนติจาปาติขีนาวะ ปุราณานิอนุตถุนันติ พวกคนเขลาไม่ประพฤติพรหมจรรย์ไม่ได้ทรัพย์ในคราวยังเป็นหนุ่มสาว ย่อมซบเซา ดังนกกระเรียนแก่ซบเซาอยู่ในเปือกตมที่หมดปลาฉะนั้น พวกคนเขลาไม่ประพฤติพรหมจรรย์ไม่ได้ทรัพย์ในคราวยังเป็นหนุ่มสาว ย่อมนอนถอดถอนถึงทรัพย์เก่า เหมือนลูกศรที่ตกจากแหล่งฉะนั้น